สำบายดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วยามแลงๆเนาะ เข้าครัวมื้อนี้พี่น้อง ย้างปิกไก่
โอ้ย พ่อ
สู่ลูกๆกิน ลูกสาวมาโรงเรียนก็บ่อยากข้าว ชายมาก็แต่ทำงานก็บ่อยากข้าวว่าซั่น ข้าวเพลนั่น อีลอยกินกับหยังข้าวเพล แม่ไปส่งผักให้ยายเงิงเนาะ พี่คนสวยจัดให้ นำยายทอง ดำแล้ว
สุกแล้วตัวนี้กะ ตัวนั้นกะสุกแล้ว ยังพ่อ ข้างนี่ พ่อ มันสุกแล้ว
เอามาล้างบักถั่วนะ
นี่ เอาไป
สุกแล้วมันดำแล้ว สุกแล้ว ไปตำ ตำเบิ่งดู ตำเป็นอยู่บ่
เปิดแล้ว
เปิดแล้วนะ
สบายดีพี่น้อง เนี่ยไปอีกก็ได้ ชายกำลังตำบักถั่ว กินกับย้างปิกเป็ด
ให้ปลาลุง เอ้ย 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 น้ำ น้ำ น้ำ
ใส่น้ำตาลเลย ผงนัว
เฮาฮู้อยู่นะ มันบ่เคยตำ
สุกแล้ว
มีดคือบ่เข้า
เอาถ้วยไม้มา เอาตั้งพระโตก
ไปทัวร์ยังไง
กล้องอะไร มันจะไปในการ ถ้วยนี้เสียเอานี่ใส่ มันจะไปกินด้วย นั่นไว้ก่อนแล้วยับไป พักไว้แล้วก็ยับไป
ไว้หมักเล่น
ออกมากินมาเลย
พอดีกินกับเขาว
กำลังจำหมักถั่ว จะหายแม่มาก
ตามได้นะคือ โอ้ ก็เดี๋ยวตามมาทั่วก่อนจังเอายังลง
สูตรไปสูตรมัน
บ่ไปสิเรื่องมาหุ้ง มันได้สิแตกมาหุ้งมาทั่ว
สูตรให้สูตรมัน เอากับตำนั้นเจ้าตำอะไรกันเจ้า มันแซ่บพอ
ปิดแล้ว
ก็เปิดให้เลยนะ
ใกล้ใกล้ถูก
โชว์ พวกบอกไปแก่พวกตึกอีกก็ได้โอ้ย ผักบ่ผัก อืม
มามาพี่น้องแล้วล่ะ
เขายังคือเหนียวแท้
ไม่ดีปลาลุง ถามอีพอที่ เราเห็นนะ
สวัสดีปะลุง
ปลุงกินข้าวแรง
ไม่รู้ปลาลุงกินข้าวนำกัน
ข้าวแรงมาเนี่ยพี่น้องแม่คุณยังไปพู เอาผู้พี่เขาอยู่ผู้พี่เขา มา จ้ำข้างหนึ่ง ถั่วกับไว้ ไป ตัวคนใต้ไพ่บ่ มามาพี่น้อง อาหารแลงมื้อนี้ก็ ปีกเป็ดพี่น้อง ตำบักถั่ว เค็มบ่หรือแซ่บ หืม
เลยกินกับข้าว
จ้ะ พอดีอยู่
ตำเนี่ย
เป็นอะไรจ้ะ
หวาน
หวานได้อย่างเผ็ด
กินเรื่องไรบ้าง
กินมั้ยนะ ลองเห็นนะ เดี๋ยวรอลองกินเผ็ด
อ้าวมันคือหน่วยใหญ่มันเผ็ดได้
สมผักบัว
ขอแอร์ไปเลยพอ
ตำบักถั่วฝีมือลูกชายมึง จ้ำมือนะ
จะเฮาจะ
จ้ำดูว่า ข้าวก็มีแต่ข้าวเย็น พอใช้นั่น เฮ็ดงาน
พอแล้วบัดละยังไปสาประเทศ
ที่ เขาได้เป็นจอบก็คือ
อืม สอบละร้อย ตกอยู่ประมาณ30กว่าสอบ
มาเอพอมาเอ
อืม เนาะ
เบิ่ง คุณนะอยู่นอกผู้ติม ก็หาเฮา
มาทำกินกระดูกข้าวคอ
ระดับมือลงมามาทั่ว เก็บมาทั่วจากสวน
มันต้องอ้างมาดักกระโดดจ้ะ ห้าข้างนอก
เขาไปทอดบ้านแล้วแต่งาน ยังหนาวอยู่พี่น้อง คล้ายกว่าวานอยู่วานโอ้ยลมเลย แดดมัน แห้งอยู่แต่ว่า มันลม เออ เบิ่ง แม่งหมดแล้ว ยังลม ปิดเลย ปิดรถ แม่เขาก็มาพี่น้อง ลูกชายเราไปแล้ว
สวัสดีพี่น้อง ไปส่งพักให้ยายเงิงยายแปร ให้สาวจ่อยน้ำ พักผู้ใหญ่ใจะดี พักเอื้อยใจะดีทางไต้หวัน ไปซื้อเมียทอง300 บาท
นู้นเหรอ ไฟเผาอย่าง
พี่เบอร์ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อสาธุบุญ
ขอบคุณพี่หลายๆ อุ่น ให้ยัง อุณหมันคนยืน
ให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้ง
จุกทุ่งนอกซอกทุ่งในก็มีแต่เงิน เงินไหลทองนองรองทองไหลเข้า
เงินและน้องท่องในเขาโฮมเจ้าทุกวันทุกวัน
พ่อแล้วพี่บ่อยากซุก ผัดพ่อพี่อีผัดขึ้นไหน จำกันลงมาเก็บบักถั่วไปตำ
ยังก็ ทงใหญ่ๆน้อยๆหลายร้อยนับบ่ไหวว่าซั่น เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าสบายดี